กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปุ้งลังเสียงกุญแจดังปุ้งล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 ัง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในช่องของบังหลัดสล็อต Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Egypt Book Mystery นะครับ หรือว่าความลับของอียิปต์อะไรสักอย่างหนังสือความลับของอียิปต์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบังคนเดิมนะก็มาเล่นกันดูเกมนี้ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเท่าไหร่เราก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยครับคุณผู้ชม เกมนี้จะมีโบนัสให้เลือกนะคุณผู้ชมเนี่ยมีหมุนสิบห้าครั้งหมุนสิบครั้งหมุนห้าครั้งแต่บังเลือกเกมโบนัสลับเป็นไงตัวเลือกลึกลับนะหมุนคูณห้าได้ตัวคูณคูณหนึ่งเฮ้อ เป็นไงเออมาแล้วรอบแรกรอบสองเข้าไปอ่านิ่งนิ่งไม่เป็นไรคุณผู้ชมอ่าเหลือสองสปินละเหลือสองสปินละต้องเข้ามาแล้วเออต้องเข้ามาแล้วชึบสวยได้อะไรต่อได้แหม่มต่อครับกางเขนกับสิบโอ้โหต่อเนื่องไปเลยโอ้โหนิ่งว่ะคุณผู้ชมรอบสุดท้ายเออเข้ามามาอีกเอองั้นแหละมาอีกไหมมาเออสวยสวยอย่างเงี้ยเออนั่นละเข้ามาโอ้โหนิ่งเลยนิ่งเลยรอบนี้รอบนี้เจ็ดสิบหกคุณผู้ชมเฮ้ยโหการเลือกลึกลับเป็นไงไปซื้อใหม่ปึ๊บเข้ามาสี่เล่มแล้วว่ะเล่มห้ามาไหมชึบแถวสุดท้ายอึบไม่มีไม่มีเลยไปเลือกโบนัสกันต่อชึบอ่าอันเดิมไม่เคยเข็ดบอกเลยอ่ะสวยดวนล่างมั่งตัวคูณชึบคูณหนึ่งเหมือนเดิมครับโอ้โหน่ารักจริงๆดีที่ได้การหมุนมาสิบห้าครั้งไปเริ่มหมุนเลยชึบอ่ามาแล้วสวยงามเปลี่ยนอย่างนี้สวยสิครับเออนั่นแหละได้วายต่อสิบยันแถวหลังเลยว่ะคุณผู้ชมชึบเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไรเออโอ้โหพี่เสียดายไม่มีไม้กางเขนอยู่แถวกลางไปแถวสอง นะครับก็เข้ามาสามร้อยหกสิบเอ็ด นี่เพิ่งหมุนไปสองรอบเองนะ ชิปต่อเนื่อง ไปอีก อื้อได้แจ็คมาครับ สวยงามครับต่อด้วยเอกกับแมม ตัวอะไรลงไหม ยังไม่มี มาครับเหลือสิบสปินสุดท้าย สวย มาอีกมาอีก ไม่มา จะเข้าไหมเหลือเจ็ดแล้วเออ นี่แหละ ดีมาก เปลี่ยนเป็นแจ็คกว่าคุณผู้ชม โหนิ่งเลย นิ่งเลยทีนี้ ชึบสวยงาม ต่อเนื่องป่ะ ยังไม่ต่อ โอ้โห รวยเละอย่างนี้รวยเละโอ้ยสวยงามเข้ามาแล้วคุณผู้ชม ชึบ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  เออ เอ้ยเข้าสมุดมาสามเล่มว่ะ ได้การหมุนมาอีกห้าครั้งอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห อย่าลืมว่าลิงก์นี้ก็เป็นของเจ็ดแปดเก้าวินคุณผู้ชมเหมือนเดิมที่บังเคยเล่นเลย นะครับใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้ โอ้โหสวยว่ะอันนี้ เข้าตอนคูณสิบเอ็ดแล้วด้วย ชึบ สวยงามได้เอกกับแจ็คโอ้โหมีวายอยู่แถวสองพอดี คิงลงมาไหมแถวแรก สวย สวยเลยเปลี่ยนเป็นคิงทั้งแถบ โอ้ ฮ่า เออ นั่นละ สุดยอดไปเลย โอ้โห รอบนี้รอบนี้คุณผู้ชมแค่หมุนเดียวนะหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ฮ่า ฮ่า เป็นไง เป็นไง เออยังเข้าต่ออยู่ยังเข้าต่ออยู่ โชะ หืมไม่เป็นไร ไปหมุนต่อเนื่องสามสปินสุดท้าย เออ โอ้โหนิ่งเลยนิ่งเลยทีนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วแจ็คมาแล้วต่อไหม ต่ออะไรไหมโอ้ไม่ต่อให้เลย ชึบ นิ่ง นะฮะ รอบนี้ก็เข้าไปทั้งหมดคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบสี่ โอ้โห แตกดีจริงๆนะครับลิงก์นี้ของเจ็ดแปดเก้าวินใครที่สนใจก็อย่าลืมอ่ากดดูที่ใต้คอมเมนต์นะเข้าแอดเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์ของบังหลัดไว้ด้วยนะครับคืนนี้จะมีการไลฟ์สดนะครับก็อย่าลืมไปติดตามช่องไว้ด้วย ครับสำหรับใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับอ่าวันนี้มาเจอกันในไลฟ์สดจะมีการแจกเครดิตด้วย นะครับสำหรับวันนี้บังขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปุ้งลังเสียงกุญแจดังปุ้งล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 ัง